จัดการเรียบร้อยแล้วนะ
ครับผม นี่คือโจรชั่ว ผมวางยาเขาแล้ว
ไปเถอะ
เยี่ยนเป่ยเฉิน คุณเกลียดฉันขนาดนี้เลยเหรอ จะต้องทำกับฉันขนาดนี้เลยเหรอ
ท่านนายพล คุณหนูชิงเสวี่ยร่างกายอ่อนแอมายืนกลางฝนแบบนี้ เกรงว่า
ไม่ต้องสนใจเธอ หลิวชิงเสวี่ย นี่คือค่าตอบแทนที่เธอเคยเล่นกับความรู้สึกฉัน ในการยกเลิกสัญญามั่น